พร้อมครับ 3 2 1 อ่ะ เริ่มได้ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวิชา 3D Animation นะครับ แล้วก็พบกันอีกครั้งกับ วันนี้เป็นคาบต่อของการทำ คนเดินนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทำคนเดินอยู่กับที่นะครับ โดยการใส่ bone นะครับ เข้าไปในตัว โมเดลของเรานะครับ ซึ่งท่าสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ ก็คือให้เป็นท่าเดินอย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ยให้พวกเราย่อ character ให้ตัวเล็กหน่อยนะ นี่คือกล่องขนาดปกตินะครับ อาจารย์ออกอย่างนี้ก่อนนะเนี่ย นี่คือกล่องขนาดปกติที่เราใส่เข้ามานะครับ ขอตัวเล็กๆหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะให้มันเดินรอบๆรอบพื้นที่ตรงเนี้ยเดินกระโดดนั่งเตะตีลังกานะครับ พอใส่ bone แล้วนี่ มุมมองด้านข้างเราก็จะเห็นว่าเนี่ย อาจารย์ได้เซตท่าเอาไว้หมดแล้วเห็นไหม ตอนนี้เราอยู่ที่เฟรมที่1นะครับ คลิกที่ bone นะครับ คลิกที่ bone จากนั้นเราก็จะ กดปุ่มคลิกที่ bone นะ โอเค แล้วก็ไปที่ pose mode ครับ ที่ pose mode Bone แต่ละตัวนะครับ แต่ละตัวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ยังมีแอนิเมชันค้างอยู่ โอเค เดี๋ยวนะ นี่ อาจารย์ทำแอนิเมชันค้างไว้อยู่เดี๋ยวนะลบแอนิเมชันเก่าทิ้งก่อนนะครับ X ลบคีย์ทุกอันโอเค ตอนนี้ bone ของอาจารย์นะครับ ไม่มีแอนิเมชันค้างอยู่แล้วนะ เริ่มเลยนะครับ ให้เราคลิกที่ bone ใด bone หนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นกด A ครับ เพื่อเลือก bone ทุกชิ้นเลยนะครับ bone ทุกชิ้น แล้วเราจะ insert keyframe เข้าไปให้กับ bone ทุกชิ้นเลยนะครับ กด I นะครับ แล้วเลือก location rotation scale ปึ๊บ bone แต่ละตัวที่มีอยู่ในเนี้ยก็จะมี keyframe ของมันนะครับ ที่เฟรมที่1เนี่ยทุกตัวจะมี keyframe หมดแล้ว อยู่ในสภาพกลางขา แต่พอไม่คลิกก็จะไม่โผล่นะ เราคลิก bone ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะโผล่ bone นั้นนะครับ ลำดับชื่อของ bone แต่ละเราสามารถแก้ได้นะครับ ตั้งชื่อใหม่ได้เนี่ยไปเปลี่ยนชื่อได้ แขนขาอย่างเช่นตรงเนี้ยจานขาข้างนี้นะ นี่คือขาซ้ายอาจารย์ก็จะตั้งชื่อเป็น ขาซ้ายก็ว่าไปเนี่ย L เล็กนะครับL เล็ก อันนี้ขาขวา R เล็กสมมตินะครับ ลองดูอย่างนี้ก็ได้เราสามารถตั้งอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อเราดูง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราคลิกเราจะรู้ว่านี่คือขาซ้ายขาขวา แขนซ้าย แขนขวา นี่คือแขนขวานะครับไอ้นี่คือแขนซ้าย นี่ขาซ้าย นี่แขนซ้าย การตั้งชื่อแล้ว L arm แขนขวานี่นะครับ อีกข้างหนึ่งเป็น R arm โอเค เดี๋ยวตอนคลิกมันจะได้ดูง่ายนะครับแล้วก็ล็อกมุมกล้องทางด้านขวานะครับ กางขากางแขนพร้อมแล้วนะครับ ได้องศาอย่างนี้ เราก็จะเริ่มให้ตัวละครเดินนะครับ ตอนนี้ทุกตัวมี keyframe ใส่เข้าไปหมดแล้วนะ กางขาเรียบร้อยนะ เราก็จะเริ่มให้ตัวละครเขาเดินนะครับ ทีนี้ สมมุติว่า 10 เฟรม 10 เฟรม 10 เฟรม ตัวละครเดินจาก จุดสตาร์ทเนี่ย 10 เฟรมเดินไปข้างหน้านะครับ ก็เราก็จะใช้ตัว bone ที่อยู่ล่างสุดที่ตูดเนี่ยที่ตูดตัวที่ตูดเนี่ยเห็นไหมตัวแรกสุดที่เราทำอ่ะเหมือนคราวที่แล้วนะครับ ในการควบคุมให้ตัวละครเดินไปข้างหน้า สมมุติมันเดินไป 1 เมตร เดินไป 1 เมตรนะจากจุดนี้นะ เดินไป 1 เมตร ก็กด G แล้วก็กดล็อกแกน Y เลย แล้วก็ลากตัวละครไป 1 เมตรชึบแบบนี้ นะครับ นั่นหมายความว่าจากจุดนี้ นะ ตัวละครก็จะเดินวึบ มา 1 เมตร นะครับ แต่เดี๋ยวมันก็จะเดินไปอีก 1 เมตร กด G นะครับ แล้วก็ Y ล็อกไว้แล้วก็ดึงไปอีก 1 เมตร ถามว่าทำไมถึงต้องให้เดินทีละเมตร ก็ขาที่กลางอยู่ตอนนี้มันประมาณ 1 เมตร ตัวละครเราสูง 2 เมตรนะครับ เท่ากับกล่องเกือบเกือบเท่ากล่องเดิมนะ ทีนี้จะเห็นว่านี่ตัวละครเดินอยู่นี้กลางขา ขาซ้ายอยู่หน้า ขาขวาอยู่หลังนะ พอมาถึงตรงนี้ที่เบอร์ 10 ขาทั้งสองข้างเป็นไงครับ มันจะต้องลงมาข้างล่างถูกไหม อยู่เท่ากัน นะครับ แบบนี้ แปลว่าตอนนี้ตัวละครกลางขาวึบเดินมาเห็นไหมสไลด์นิดนึงนะไม่ต้องตกใจ เดินมาแล้ว แต่ว่า นะครับ ตัวละครเนี่ย นะครับ มันจะต้องลอยขึ้นเพราะตอนนี้ขาจมมาข้างล่างแล้วเห็นไหม ตอนแรกมันกลางขาเนี่ย เห็นไหมตัวละครตางกลางขา แต่พอขาหุบเมื่อไหร่เนี่ยตัวละครมันจะสูงขึ้นนะครับเราก็จะหยิบตัว โบนที่ก้นเนี่ยและมุมมองด้านข้างเนี่ยก็จับเขายกขึ้นด้วยการกด G แล้วก็ปุ่ม Z แล้วก็ยกเขาขึ้นนิดนึง ให้เขาเหยียบเหนือพื้นก็คือเส้นสีเขียวที่จานใส่ พื้นสีขาวไว้เนี่ยนะครับ มองด้านข้างเห็นไหม ดูที่สุดที่หนึ่งใหม่หนึ่งกลางอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะยืน ตึ้งนะครับแบบนี้ แล้วก็มาที่20 20 ตรงนี้เป็นยังไง 20 ก็ต้องสลับขาตอนนี้ ขา ซ้ายต้องไปข้างหลังแล้ว ครับอาจารย์จะกางให้เท่ากับ ตรงนี้นะส่วนขาขวา มาข้างหน้านะครับ โอเคอย่างนี้ นี่นะครับ นี่ ปึ๊บเห็นไหมครับ พอตัวละครเนี่ย ขาตรงจึ๊บนะครับ มันก็จะสูงกว่าตอนที่มันกางขาเห็นไหมกางขาเนี่ยสูงแค่นี้ห่างเยอะเลยจากขอบบนสุดของกล่อง แต่พอกางเต็มเนี่ยเห็นไหมมันเกือบถึงขอบสุดของกล่องแล้ว ตัวละครตัวนี้สูงสัก 195 ได้นะครับ เพราะกล่องนี่สูง 2 เมตร แต่ละบล็อกที่เห็นตรงนี้ประมาณ 1 เมตรนะครับ ติ๊กๆเนี่ย ทีนี้ คลิกที่บนนะครับอีกนะครับบน ที่ตัวก้นอีกแล้วมาดูกันว่า ตอนนี้เนี่ย ตอนที่ เฟรมที่1เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ช่องนี้ เฟรมที่10ผ่านไปช่องหนึ่ง เฟรมที่20มาอยู่ช่องนี้ เฟรมที่30นะครับเราก็จะหยิบตัวก้นเนี่ยนะครับกด G กด Y เพื่อเลื่อนไปข้างหน้าอีก เดินอีกช่องหนึ่งนะครับ แบบนี้ เห็นไหมเนี่ย จากนี่แล้วก็ไล่มานี่ จาก30นะครับก็จะไปที่40สมมุตินะนี่คือสมมุติ30 G Y แล้วไปที่40เดินอีกช่องหนึ่ง เห็นเส้นนะครับ หนึ่งช่องเดินนี่เดินมาถึง10 1ช่องเดินมา20 2ช่องเดินมาที่30 3ช่องเดินมาที่40 4ช่อง เดินมาที่50นะ50ไปเลย ก็เป็น5ช่อง นะครับ เห็นเส้นหัวนะสมมติตอนนี้ตัวละครของอาจารย์เนี่ย ดูทางซ้ายนี่นะครับเห็นไหม ก้าวขาวืบฝึก แต่หลังจากนี้เนี่ยมันก็สไลด์เลย มันไม่ก้าวต่อเพราะอะไรเพราะนี่ตอนนี้เราหยุดที่10เห็นไหมยืนตรงแล้วก็ก้าว ที่30ต้องเป็นไงครับก็ต้องเป็น หุบขากลับมาอีกครั้งหนึ่งหุบขาปุ๊บนี่หุบขากลับมายืนตรง แต่พอหุบขาเป็นไงเอ่ย ตัวละครก็ต้อง ใช่ยกขึ้นนะครับลอยขึ้น เพราะเวลามันยืนตรงขามันสูงขึ้นอ่ะ เอาใหม่ดูจาก1ใหม่นะครับ1เป็นอย่างนี้นะเห็นไหม ประมาณที่10ยืนตรง ไปที่10กลางขา ไปที่30ยืนตรง เมื่อที่20เนี่ย ขาขวาของตัวละครอยู่ข้างหน้า พอมา ยืนตรงเสร็จคราวนี้ขาอะไรมันอยู่หน้าครับที่40ที่40ก็ต้องสลับข้าง เมื่อกี้ขวาอยู่หน้าคราวนี้ก็จะเป็นซ้ายอยู่หน้าบ้าง โอเค นะครับ ดูนะ จากเฟรมที่1นะครับนี่นะครับ ยืนกลาง เห็นไหมครับ แล้วก็มาที่เฟรมที่50ครับ50 50เฟรมที่50 50เมื่อกี้กลางขาแล้วที่50ต้องกลายเป็นคราวนี้ ชิดกัน ขาก็ต้องลงล่างนะครับ ลงล่าง นี่ก็ เลื่อนลงมา จากนั้นเราก็จะหยิบที่บนตัวก้นนะครับแล้วก็มุมมองด้านข้าง จับแล้วก็เลื่อนขึ้นบนเพราะว่ามันต้องยืน บนพื้นไม่งั้นมันจม ตอนนี้เนี่ยถ้าดูนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เฟรมที่1นะ เพลย์นะครับ แล้วมันก็จะหยุดเดินที่เฟรมที่50เพราะมัน9ยืน9ยืน9ยืน9แล้วก็ยืนอย่างนี้ คราวนี้ ทำต่อไปครับทำต่อไป ที่เฟรมที่60ตอนนี้ที่50มันยืนตรง หยิบที่ก้นนะที่ก้นอีกนะครับ เราก็จะเลื่อนไปที่60กด G กด Y เพื่อขยับตัวไปข้างหน้า60กด G กด Y อ้าว70ยืนตรงนี้ เดี๋ยวนะไม่ใช่อันนี้ เห็นไหม ตอนนี้40อยู่ตรงนี้ นะครับ40อยู่ตรงนี้40อยู่ตรงนี้ตึงนี่หัวเส้นหัวตรงนี้50ก็มาอีกช่องหนึ่งอุ้ยไปเยอะไปนะ G Y เดี๋ยวนะเริ่มตรงนี้ เดินไปไกลเลย40 50คราวนี้60นะครับ60ตัวละครก็ต้องมาข้างหน้าอีก60อยู่ตรงนี้ เราทำทีละหน่อยนะครับทีละหน่อยเพื่อให้มันง่าย กลางปุ๊บนะครับ ตอนนี้ระวังนะครับในการเลื่อนมุมกล้องนะ ถ้าเกิดเราขยับมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องจะถูกทำแอนิเมชันไปด้วยเพราะว่าเรากดปุ่มนี้อยู่ นะครับ Keyring ถ้าอยากจะขยับมุมกล้องตรงนี้นะครับ ให้เอา Keyring ออกนะไม่งั้นเดี๋ยวกล้องมันจะขยับแอนิเมชันไปด้วย นะครับ โอเคสมมติได้แล้วกลับมากดตัวนี้ต่อ4 5 4กลางขา5ยืนตรง6ก็ต้องกลายเป็นอะไรครับ6ก็ต้องกางขา แต่ตอนที่40เนี่ยขาน่ะอยู่หน้า ขาซ้ายอยู่หน้านั่นแปลว่าที่60ขาซ้ายต้องอยู่ ข้างหลังนะครับ ขาซ้ายต้องอยู่ข้างหลัง แต่อยู่ข้างหลังไม่พอ มันลอยอยู่เหนือพื้นเห็นไหมเราก็หยิบ ตูดมันนะครับแล้วก็กด เลื่อนมันลงมา กด R หมุนนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย ดูตัวนี้ก็ได้นะ เห็นไหมสตาร์ทที่1 2 3 4โอเค จะครบ10 100เฟรมแล้ว อ้าว ไปอีกเฟรมที่70 70 ตัวละครก็ต้องเคลื่อนไปหน้านะครับ G Y เอาเลื่อนไป ปึ๊บ นี่นะครับ เห็นเส้นแนวนะเนี่ย มีเส้นแนวอยู่ ตึงตึงตึงเนี่ย ที่70 ตรงนี้เป็นไง 70 ขาก็ต้องตรง ชึบ ขาตรง ขาตรงนะครับ แต่ตัวเป็นไงครับ หยิบที่ตูดขึ้นมา มองด้านข้าง ตัวก็ลอยขึ้น นี่ ลอยขึ้น ลอยขึ้น ชึบ นะครับ ลอยขึ้น ไปที่ 80 ครับ 80 80 หยิบที่ตูด มองด้านข้างนะครับ ด้านขวา กด G กด V เอ้ย W เอ้ย กด G แล้วก็ Y นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวละครมาอีก เมื่อกี้หุบแล้ว ตรงนี้หุบ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอ้าขา แต่จะอ้าข้างไหนไปข้างหน้า มาดูที่ 60 ครับ ที่ 60 ขาซ้ายอยู่หลัง นั่นแปลว่าที่ 80 ขาซ้ายข้างเดิมต้องมาอยู่ ขาซ้าย ดูดีๆนะดูดีๆนะ นี่ L เล็ก มาข้างหน้า ทำไมอาจารย์ไม่ขยับแขน เพราะอาจารย์ใช้แนวแขนเนี่ย เป็นแนวให้รู้ว่าอาจารย์ต้องกางขาเท่าไหร่ เดี๋ยวพอกางขาเสร็จ เดี๋ยวค่อยขยับแขนทีหลังครับ หลังจากเราเดินเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้ตัวละครก็ลอยอยู่เหนือเส้นพื้นอีกแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมตัวละครมันบินได้อยู่ เราก็จะจับที่ก้นมัน ที่ก้นนะครับ นี่ กด G กด Z ก็ดึงออกมา โอเค ดูนะครับ ดูนะ ดูคร่าวๆ ตั้งแต่สตาร์ทนะครับ กด play ชึบ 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 ตอนนี้เดินได้แล้วนะ ถึง 80 แล้ว มา ไป 90 นั่นแปลว่าอะไร ตัวละครต้องเดินไปอีก 1 เมตร เห็นไหมครับ แล้วก็จะหยิบ ที่ตูด G V A W Y Y Y ไม่ใช่ V แล้วเลื่อนมาอีก ถึงตรงนี้ เมื่อกี้กลางขา ตรงนี้ก็จะเป็น หุบขาครับ อันนี้คือทำแบบถึกไปก่อนนะ ฝึกขยับตัวหน้า โอเค แล้วก็ให้ตัวละคร ยกตูดขึ้นนะครับ เพราะขามันจมพื้นอยู่ยกขึ้นมา ชึบ กางขาที่ 80 หุบขาที่ 90 โอเค แล้วก็ไปที่ 100 ครับ เฟรมสุดท้าย เฟรมสุดท้าย นี่จิ้มที่ตูดใช่ไหมจิ้มที่ก้อนตูด จับ กด G Y แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า เฟรมสุดท้ายนะครับ นี่ แนวตรงแล้วนะ ตรงเส้นได้ไหม จากนั้นตรงนี้ขาไหนต้องไปข้างหน้า ที่ 80 ขาซ้ายไปหน้า ดังนั้นที่ 100 นะครับ ที่ 100 ขาซ้าย L เล็กเนี่ยก็ต้องไป ข้างหลังอาจจะให้แนวเดียวกับมือนะมือไปทางไหนก็ไปตรงนั้น โอเค ไปหลังนะครับ ที่90ยืนตรงแล้วก็เดินไปข้างหน้าแต่ว่ามันลอยอยู่ในพื้นแล้วก็หยิบ ตัว โบนที่ตูดจับแล้วก็ดึงลงมาอีกทีโอเค ขายเลื่อนไปหลังนิดนึงชุบ ตอนนี้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยจานขยับแค่กระดูกขาแล้วก็กระดูกก้นตรงนี้นะครับ แขนกับตัวยังไม่ได้ขยับเลย นะครับผลลัพธ์ที่ได้อาจารย์จะ play แล้วนะจากเฟรมที่1เลยนะครับ จากเฟรมที่1กด play ได้แบบนี้ครับเดินปึ๊บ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 เห็นไหม แล้วขาก็ไม่จมพื้นด้วยครับ แต่ก็เดินตรงๆเหมือนหุ่นยนต์ไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจมันก็คือปกติ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับอะไรมากเราแค่ให้มันเดินด้วยขา สองข้างนะครับ ที่เราทำไปเพิ่มขาเดินแล้วก็มาถึงคิวของแขนครับแขน ไปที่เฟรมที่1ครับไปที่เฟรมที่1ของใครที่การซูมแล้วมีปัญหาซูมไม่ได้นะครับให้กด Shift กับ Ctrl ค้างไว้กด Shift กับ Ctrl ค้างไว้อะและกดเมาส์กลาง กดเมาส์ลูกกลิ้งอ่ะกดค้างลงไปนะกดนะครับ กดดังกึกเลยแล้วก็สไลด์ไปหน้าไปหลังเนี่ยมันจะเป็นการซูมแบบ เนี่ยปรับ ซูมกล้อง นะครับปกติเราซูมกล้องเมาส์กลางอยู่แล้วนะแต่บางครั้งซูมไปแล้วมันติดอ่ะมันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยกด Shift ค้าง Ctrl ค้าง แล้วก็กดเมาส์กลางค้างเนี่ยมันจะซูมแบบ unlimit นะครับ ลองดูนะ อันนี้การหมุนนี้ก่อนโอเค ล็อกมุมกล้องมุมด้านข้างใหม่นะครับ คราวนี้ แขนบ้างแขนของอาจารย์เนี่ยตอนนี้ทุก bone ใน bone ทุกอันในลำตัวเนี่ยอาจารย์ใส่กระดูกไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย เห็นไหมในภาพจะเห็นว่าแขนไม่ขยับเลย คราวนี้อาจารย์ก็แค่หน้าที่อาจารย์ก็คือทำให้แขนกับขามันสลับข้างกัน สตาร์ทที่1เนี่ยแขนกับขามันสลับข้างกันอยู่แล้ว มาถึงตรงนี้ แขนกับขาเป็นไง แขนก็ต้อง แต่จะข้ามมาเลยเนี่ยแขนก็ต้องมาอยู่ตรง เรียบตัวถูกไหมชึบ แขนก็ลงมาเรียบตัวชึบนะครับ โอเคเฟรมที่20เกิดอะไรขึ้น ขาไหนอยู่หน้า ขาไหนอยู่หน้าครับ ขาขวาเห็นไหมอยู่หน้านั่นแสดงว่าแขนซ้าย ต้องอยู่ข้างหน้าล็อกมุมกล้องแขนซ้ายพุ่งไปหน้าครับพุ่งไปหน้าฟึบให้องศา ไปในทิศทางเดียวกับขาเห็นไหมแล้วก็จับแขนขวา ล็อกมุมกล้องด้านข้าง ขยับตอนนี้แขนขวาขาขวากับขาซ้ายเนี่ยเห็นไหมทิศทางตรงกันแล้ว เห็นไหมครับนี่ โอเค ตัวละครก็จะเดินนี่นะครับสลับแขนดูตรงนี้นะดูนี้นะ กางแขนยืนตรงแขนสลับ เล่นมาตรงนี้เป็นไงเหมือนเดิมครับยืนตรงอีกทีดึงลงมา ชึบ ดึงลงมา ไปต่อที่40ตอนแรกแขนในนำหน้า แขนซ้ายถูกไหมแขนซ้ายนำหน้าที่20ตอนนี้ก็40ก็ แขนซ้ายก็ต้องไป เนี่ยนะคลิกกระโดนแขนซ้าย แขนซ้ายก็ต้องไปอยู่หลัง โอเค แขนขวา ล็อกมุมกล้องกลับมาก็ต้องไปอยู่ ข้างหน้า นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ที่50ก็จับมันลงมาอยู่เรียบเหมือนกันนะครับ โอเค ที่60เมื่อกี้ที่40แขนในอยู่หน้าโอเคแขนขวาอยู่หน้าที่60ดังนั้นแขนซ้ายต้องอยู่หน้าแทน แล้วก็แขนขวา ของตัวละคร ไปอยู่ข้างหลัง ที่70ก็มาเป็นไงครับ ยืนตรงเหมือนเดิมตรง ตรง ที่80แขนซ้ายไปหลัง แขนขวาออกมุมกล้อง ไปหน้าที่90แขนลงมาเรียบเหมือนเดิม แขนขวาให้แขนซ้ายของตัวละครลงมาเรียบเหมือนเดิมปึ๊บ ที่100ครับที่100แขนซ้ายไปข้างหน้า สลับกับขานะเห็นไหมสลับกับขาส่วนแขนขวา ก็ไปอยู่ ข้างหลังนะครับ นี่ แบบนี้ นี่ก็จะเสร็จแล้วกระบวนการทำคนเดิน100เฟรมกี่ก้าวนะ1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 5 9นะครับดึบดึบ ดึบดึบดึบ1 2 3 4 5ทีนี้นะครับ109แล้วนะ โอ้จานทำซะเยอะเลยนะครับนี่ ท้องขยับไปด้วยนะครับ เอาอย่างนี้ก่อน อาจารย์คิดว่าอันนี้สำหรับ ให้ทำส่งในคาบนะ เดี๋ยวตัวการบ้านเดี๋ยวอาจารย์จะทำ อีกอันหนึ่งมาให้เราลองทำกันก่อนเดี๋ยวจะตรวจอันนี้ก่อนนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้วันอังคารเนี่ยจะตรวจงานตัวนี้ก่อน ให้ทำส่งภายในคาบนะ โอเคไหม เฉพาะการเดินเนี่ยนะครับคิดว่า น่าจะได้ลอง กันให้ได้ก่อน ส่วนการบ้านเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหน้าให้ดูนะครับกระโดดเตะต่อยพวกนี้ ทีนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กลับไป Layout นะครับเพื่อที่จะไปเซตว่าเราจะวางมุมกล้องที่ไหนดีโดยที่ ไม่เอาตัว Auto Key นะเราจะได้ขยับกล้องได้นะครับ เราก็จะไป View ล็อกมุมกล้องนะครับ หามุมที่จะสามารถถ่ายให้เห็นตัวละครเดินได้ สวยๆนี่อย่างเช่นมุมนี้ นะครับมุมนี้แล้วกัน เดินจากตรงนู้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเอากระบวนออกแล้วนะนี่แล้วก็ลองเพลย์ดูปึ๊บ1 2 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับมุมนี้ก็เกือบดีแล้วอาจารย์ว่านี่ ให้เห็นมันเดินเดินอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขอมุมนี้เลยนะด้านข้างหน่อยนะครับจะได้เห็นว่ามันเดินกระตุกเดี๋ยวตัวมันโยกขึ้นอ่ะ นะครับโอเคสมมุติได้แล้วนี่คือขนาดกล้องที่อาจารย์จะ render มาโอเคพอใจแล้ว ทีนี้มาดูกันนะครับ ว่า render ยังไงก็ เมื่อกี้เราตั้งค่า render ยังครับ อาจารย์ก็จะตั้งค่า output นะครับไปที่ desktop นะเนี่ย เลือกไป desktop มากด accept นะครับ ส่วน format ที่จะ render ก็เลือกเป็น MPEG นะครับแล้วก็ encoding เลือกเป็น MPEG 4 นะครับ quality เลือกเป็น high quality ก็ได้นะครับ ไหนเช็คมุมกล้องใหม่อีกทีหนึ่ง รูปเราก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็เดี๋ยว render มามันก็จะเป็นขนาดเนี้ย 1080p ก็พอให้อาจารย์ได้เห็น detail นะครับ เอากล่องวางไว้ตรงนี้ด้วยนะครับอาจารย์จะได้เห็นว่าเราทำขนาด มนุษย์ไซส์เดียวกับกล่องนะ ย่อลงมา เมื่อได้แล้วก็ไปที่ render ครับแล้วก็เลือก render animation โอเค100 เฟรมตอนนี้13 14 15แล้วไม่นานครับ เพราะว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก อันนี้คือเราก็ไม่ได้งอแขนงอขาหรือปลายเท้ามีการงอเงยนะก็ แบบปกติธรรมดาเลย แค่แกว่งไปแกว่งมาตัวลอยขึ้นนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเราทำก็คือแกว่งแขนซ้ายขวาสลับถูกไหมแต่ตัวอยู่กับที่วันนี้จะให้ลองทำ ขยับขาด้วยและเดินไปด้วย นะครับอันนี้ทำในห้องนะ เดี๋ยวจะรอดูผลงานนะครับ โอเค เสร็จแล้ว93 94 95 100เฟรม ครบ100เฟรมแล้วครับ วิดีโอของอาจารย์ก็จะอยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วอันนี้นะครับก็เปลี่ยนชื่อตั้งชื่อนะ นี่เปิดขึ้นมาดู เห็นไหมครับตึง นะครับก็รวมๆแล้วประมาณ4วิ นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปอัพ ใน Facebook นะครับ ที่เราเรียนกัน โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์จะตั้งโพสต์ให้เราส่งเป็นแบบฝึกหัดภายในห้องนะครับ แล้วจะรอตรวจและหลังจากนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะอัพวิดีโอ action อื่นๆให้เราลองทำเป็นการบ้านกันอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับสัปดาห์นี้มี2งาน2ชิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน จะรอดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ